ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่กะมาอีกแล้วนะครับ พี่น้องครับ กับพลอยใสฟาร์มเด้อครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็มีงัวใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนี่หลายตัวอยู่นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็มีหมู่เก่าอยู่บ่หลายนะครับ พี่น้อง ก็สิเปิดราคาแบบเอาแตะทุนให้เลยนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มีมาฝากพี่ฝากน้อง มีแม่ลูก งัวสาว งัวท้องนะครับ งัวอนาคตพ่อพันธุ์ให้หลายตัวอยู่ พิกัดอยู่ที่บ้านเปือย ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม เอา เพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้อง กะสิพาไปทักทายกับทางจอยครับ สวัสดีครับจอยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้มีมาใหม่หลายเบอร์เลยนะจอยเนาะ
ค่ะ มีเป็นแม่ลูกค่ะ
ครับ
กับสาวน้อย ตัวละต่ำหมื่นค่ะ แล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์รอๆ แล้วค่ะมื้อนี้
ตัวนี้มาใหม่กับงามคือกันครับ แม่นค่ะ พี่น้องครับ รอเลย เอาจอยฝากเบอร์โทรนะครับ
063-734-2326 ค่ะ
อันนี้ส่งฟรีฮอดไสครับ
ก็ประมาณเอาบ่เกิน 200 โลแล้วกันค่ะพี่
200 โลก็ถือว่าไกลอยู่ดอกพี่น้อง
ค่ะ
เอาตัวแรกเลยครับ เบอร์ 1 ก็ใส่
เอาเป็นสาวน้อยค่ะ
เอาสาวน้อย เอาหลักพันก่อนเด้อพี่น้อง เห็นว่าบ่ถึงหมื่นว่าซั่นล่ะ มาเบิ่งว่าสิจักพันนะครับ เป็นงัวสาวแดงโบดนะครับเด้อ ตัวนี้เนาะ นี่แหละครับผม เอาบ่ถึงหมื่นก็ว่าพอเอาอยู่ดอกพี่น้องครับ เห็นแล้วตัวนี้มันตัวใหญ่อยู่
ตัวดีค่ะ
ลำตัวเลี้ยมตัวดี เป็นงัวโบด น้องจักเดือนแหละครับ
ได้ประมาณ 6 เดือนค่ะพี่
ประมาณ 6 เดือนนะครับเด้อ ลูกพ่อใดบุ
ไอ้ตัวนี้นี่เป็นลูกของอันดามันค่ะ
ลูกของอันดามันนะครับ ค่ะ พี่น้องครับ ลูกของอันดามันนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ สูงเท่าไหร่
สูงน่าจะประมาณเฉียดๆ 120 บวกลบ
ประมาณ 120 บวกลบ
ค่ะ
จอยเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เอา 9,900 ค่ะพี่
ตัวนี้ 9,900 เด้อพี่น้องครับ เอาส่งฟรี 200 โลนะครับ 9,900
แข้งขางามดี
บ่มีตำหนิหยังนะครับเด้อ เป็นงัวโบดนะครับเนาะ นี่งัวไอ้หลักพันนะครับ พี่น้องครับ มาเอา นี่เบิ่งหาง นี่โบดแดงเข้มนะครับ เอาด้านขวาก็บ่มีปานบ่มีด่างดอกพี่น้องครับ 9,900 นี่แหละ ถือว่าเบิ่งข้างเดียวแล้ว ก็ถือว่าแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งหน้าตาเบิ่งด้านนี้นะครับ ค่อยๆเบิ่งไปสาๆเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ อ่ะ นี่เป็นงัวโบดเต็มนะครับ งัวโบดเต็ม เออ นี่เบิ่งเอา นี่แหละ 9,900 เอา ผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนเบอร์ 1 งัวมาใหม่ เบอร์ที่ 2 ครับจอยครับ
เอาเป็นแม่ลูกค่ะ
เอาเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง เป็นลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ ลูกตัวแม่ เอา นี่แหละ เป็น ก็จะออกเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องครับ แดงบด ลูกตัวแม่ ลูกจักเดือนละจอย
ลูกประมาณน่าจะ 3-4 เดือนได้ค่ะพี่
3-4 เดือน ลูกพ่อใด
อันนี้ก็บ่มีประวัติพ่อค่ะ
บ่รู้
แม่ค่ะ
แม่สูงเท่าไหร่
แม่น่าจะสูงประมาณ 135
135 ได้เด้อครับ แม่ท้องว่างเนาะ
ค่ะ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิด 19,000 ค่ะ
ตัวนี้ 19,000 ได้อพี่น้องครับ 19,000 คู่นี้ เอา ผู้ใดหาแม่ลูกตัวแม่อยู่ หมื่นกว่าบาท ส่งฟรี 200 โลนะครับ แล้วก็ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ 19,000 เอา นี่เลือกเอา 19,000 บ่มีตำหนิดอกพี่น้องครับ เอา เลือกเอา นี่ 19 ถ้วนๆ เป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ จะเดินอ้อมให้ดูนะครับ หัวหัวหนึ่งดอกพี่น้อง นี่ มาเลือกเอาพี่น้องครับ ชอบแบบไหนเลือกเอา หัวหูหูนะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่นะครับ 19,000 พี่น้อง อ่ะ เลือกเอา สองคู่สองเบอร์แล้ว เบอร์ที่ 3 จอยเจ้าตัวไหนครับ
เอาเป็นผู้รอค่ะ
เอาเป็นผู้รอเนาะ
อนาคตพ่อ
นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวผู้รอเด้อครับพี่น้องครับ ตัวผู้รอตัวย่างแดงเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นจูงออกมาให้ก็ได้นะครับเนาะ นี่ผู้รอ เอารอเบิ่งไปกันแล้วกัน งัวสาวยังเหลืออีกหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่บ่มีปัญหา เออ โอเค อ่ะ ผู้รอนะครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นจับมาให้นะครับพี่น้องครับ นี่ นี่นะครับ เออ อ่ะ โอเค ตัวนี้ ตัวผู้ งามๆ เลยพี่น้องครับ ลูกพ่อใดจอย
ไอ้ตัวนี้นี่เป็นลูกของอเมริกาค่ะ
อเมริกาจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ 6 เดือนกว่าค่ะ
6 เดือนกว่า หนังหนาสีดี
7 เดือน
หนอกตั้งนะครับเนาะ สูงเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 120 บวกลบค่ะ
ประมาณ 120 บวกลบเด้อครับ ไข่สองใบดำนี่แหละ สวยเด้อล่ะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไป 19,000 ค่ะพร้อมส่งให้
ตัวนี้ 19,000 นะครับพี่น้องครับ เอาพร้อมส่งให้ 200 โลนะครับเนาะ 19,000 นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าตา เออ นี่เบิ่งแผ่นหลังไปนำนะครับ เอาเบิ่งมุมสูงนำครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งแผ่นหลัง เอาดูเล็บ สีย่างดีนะครับเด้อ หนังก็ย่างหนาครับผม เบิ่งไกลๆ ไปเลยนะครับเนาะ นี่ละ 19,000 ผู้ใดหาทรงนี่สีนี่อยู่นะครับเนาะ นี่เบิ่งเอา เออ นี่เบิ่งท่ายืนนะครับ นี่ย่างสวยมาใหม่ย่างเด็ดเลยพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ อ่ะ ข้อขาแข้งขาเบิ่งทางท้ายไปนำ ดูเอานะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเงาหางนะครับพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งท้ายยางครับ เออเอาไปลูกเดินไปเอาซ้ายมาบัดนี้ให้เบิ่งท้ายยางนี่ไข่สองโอเคอ่ะนี่นะครับด้านซ้ายกับบ่ปานบ่ดังดอกพี่น้องครับ อ่ะเอออ่ะนี่ด้านซ้ายเพิ่น นะครับบ่ปานบ่ดังเอาน้องไปจอดเลยก็ได้ครับ นี่สามเบอร์เลยนะพี่น้องครับเอาไปลูกไป สามเบอร์แล้วเดี๋ยวสิพาเบิ้งเบอร์ที่สี่นะครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละ เบอร์ที่สามตัวต่อไปจอยเชาตัวไหน
เอาเป็นสาวน้อยค่ะ
เอาเป็นสาว
เอาเป็นแม่มันก็ได้พี่
เอาเป็นแม่ท้องทั้งนี้นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ ท้อง 6 เดือนละ
ตัวนี้ท้องกี่เดือนแล้วก็
ท้องเขา6 เดือนแล้วค่ะ
ท้องจะเข้า6 เดือนตัวนี้ใส่ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวท้องท้องกับพอใด
ตัวนี้ท้องอเมริกา779ค่ะ
ท้องอเมริกา779นะครับเนาะ779ท้อง6 เดือนลูกที่ใดครับ
เป็น <coughs> น่าจะลูกสองพี่
น่าจะลูกที่สองนะครับพี่น้องเด้อลูกที่สองสูงกับที่145บวกไปหา150พุ่นละ147น่าจะได้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะได้
เออโอเคเดี๋ยว
สูงไง
โอเคอ่ะนี่ สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวจริงๆนี่โอเคเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้ตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้25ค่ะ
25,000เด้อครับพี่น้องครับ25,000นะครับเนาะได้งัวทองตัวใหญ่กับอเมริกา779ถือว่าสีดีนะครับเด้อสีดีนะครับเนาะ
เชื่องดีค่ะตัวนี้
เชื่องหูหูเดี๋ยวจะให้เบิ้ง หน้าตรงนะครับ นี่25,000ได้งัวทองตัวใหญ่นะครับ เบิ้งเอา นี่เล็บกับเหียนๆดีๆอยู่พี่น้อง <coughs> นี่ โอเคเดี๋ยวจะพาเบิ้งชัดๆเนาะเอายืนก่อนลูก เออนี่นะครับ นี่เป็นงัวโบดแบบทุกส่วนเลยเลยพี่น้องครับเอางัวตัวใหญ่ใส่เบียด150เด้อครับตัวนี้ครับ เออ อ่ะเบิ้งมุมนี้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะเอา25,000เอาเดินครับอันนี้นี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งทายยางนะครับมันใส่ไปเลย อ่ะนี่ ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับนมกะซีหัวนะครับเนาะอ่ะ นี่นะครับอ่ะวนไปลูก เออ นี่ ซ้ายไปซ้ายไปนะครับ
สีเขาคอกอย่างเดียว
ผมไม่ใช่ขอคอกสิ
<laughs> ถ้าไปทางนั้น
เออเออเออนี่ อ่ะนี่เบิ่งมุมไกลๆนะครับ นี่โอเค ตัวใหญ่นะครับเด้อ25,000พี่น้องว่าท้อง16 เดือนแล้ว นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
เอาเป็นสาวน้อยค่ะ
ตัวต่อไปนะครับเนาะ เอาสาวน้อยนะครับ เออสาวน้อยตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวมันสู้สิอวยขางให้กันยังติบังเงา ทางมันลงไป เออเดี๋ยวนะ เอออ่ะนี่ตัวนี้เป็นสาวน้อย น้องเขาจักเดือนเหรอครับ
ได้ประมาณ 7-8 เดือนค่ะประมาณ8 เดือน
7 ถึง 8 เดือนสูงนี่ก็420กว่าเด้อครับเด้อแขนดีดีครับผมแขนดีเต็มดีอยู่7
ค่ะ
ถึง 8 เดือน นะครับเนาะนี่ ลูกพ่อได้จอยตัวนี้
เป็นลูกอันดามันค่ะ
ลูกของอันดามันนะครับพี่น้อง ลูกของอันดามันนะครับเนาะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
15,000ค่ะ
ตัวนี้ 15,000นะครับพี่น้องครับ ลูกของอันดามันนะครับเด้อ สูง 120 กว่านะครับเนาะ นี่ 15,000 เอ้า นี่เบื้องหน้าตาเบื้องแผ่นหลัง ตัวนี้เต็มดีเด้อครับพี่น้องครับ 15,000 15,000 นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวให้มันอวยขางมาให้นะครับเนาะ จังสีเห็นสีชัด โอเค หมูนี่โอเคแล้ว นี่อยากยืนทานี่จังสีชัด 15,000 นี่นะครับเด้อ เบิ่งเอาสี นี่นะครับ 15 นะครับ นี่เบิ่งชัดๆ เล็บบ่มีปัญหานะครับ นี่แข็งได้แหละพี่น้อง เล็บไม่มีปัญหา ทุกตัวในยาฉีดยาบำรุงยาหยังหมดเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่
บำรุงถ่ายพยาธิกับปากเท้าเปื่อยค่ะ
ฉีด นี่ 15,000 นะครับเนาะ นี่ดูมุมนี้จะได้เห็นชัดๆ ตัวต่อไปครับผม
เอาตัวติดกันเลยค่ะ
เอาตัวดำนี่แหละครับผม
ลูกสาวปีศาจแดง
ลูกของปีศาจแดง โอเค ลูกปีศาจแดงนะครับ นี่จะได้เห็นชัดๆ อ่ะ ตัวนี้ลูกปีศาจแดงตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ สีออกตาลนี่แหละครับผม ว่าจักเดือนนะครับจอย
ได้ประมาณ 8 เดือนค่ะ
ประมาณ 8 เดือนนะครับพี่น้อง ประมาณ 8 เดือน สูงเท่าไหร่แล้วตัวนี้
น่าจะประมาณเสียร้อย ไอ้ประมาณ 130 นะคะ
130 ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ได้ค่ะ
130 ได้ หันหน้าทางผู้หลุดจะมาเบิ่งมันสู้ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอามองเอาเลยนะคะ เอา 15 ค่ะ
15 เด้อครับพี่น้องครับ มองเอาเลยเด้อ 15 นะครับเนาะ 25,000 ผู้ใด เอ้ย 25,000 นะ 15,000 นะครับพี่น้อง นี่ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะ มาเอาตัวนี้พี่น้องครับ งบหมื่นกว่าบาทครับ มักแบบใดเลือกเอานะครับเนาะ นี่ตัวละ 15,000 พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้ นี่ได้ใส่ใหญ่ด้วยล่ะ ผู้ใดมักสีบักตาล ตาลดำพื้นแดงๆ ก็เอาตัวนี้ไปนะครับ ด้านขวาก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะ ตัวละ 15,000 นะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ดูชัดๆ นะครับ นี่เบิ่งเอา นี่ โอเค อ่ะ ต่อไปตัวเบิ่งตัวเท่าโบตัวใหญ่ ตัวนี้บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ นี่ ลูกพ่ออะไรครับจอย
เป็นลูกของโตโน่ค่ะ
ลูกโตโน่ ตัวนี้สูง 135 บวกๆ ไปหา 140 หรือมั้งตัวนี้
ค่ะ
ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ ลูกโตโน่เป็นเทาโบดนะครับ โตโน่ โตโน่สายเทานะครับ อ่ะ ตัวนี้จัดมาครับ
เอา 16 ค่ะ
16,000 นะครับ เอา ค่ะ ยืนดีๆ นะโตโน่น้อยเอ้ย ยืนดีๆ นะลูก อย่าเห็ดของจอง นี่ มันเหี่ยวพี่น้องครับ อยากให้ยืนงามๆ นะครับ นี่ โตโน่ เงาหางใหญ่ดีนะครับเด้อ อ่ะ ใช่ละ อ่ะ นี่ตัวหนึ่ง 16,000 ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ สูง 135 ไปหา 140 พุ้นละครับผม เอาหางใหญ่ๆ นี่นะครับ อ่ะ เบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวนะ อึ๊บ ยับหน้ามาลูก เออ อยู่นี่ดี อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ เบิ่งเอาชัดๆ เอา ตัวขาวนี่ 16,000 นะครับ ตัวทางหลังนี่ 15,000 เอา พี่น้องเอามักตัวใดนะครับเนาะ ลูกของโตโน่ ตาเบิ่งแผ่นหลัง ตัวนี้เต็มดีแล้วครับพี่น้องเด้อ เต็มดี แล้วก็เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บ อ่ะ เลือกเอา ตัวต่อไปครับผม ต่อไปนะครับเนาะ เออ อึ๊บ โอเค เอา ตัวนี้ก็งามคือกัน ตัวนี้เทาโบดอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ เนาะ ตัวนี้ก็เป็นลูกของโตโน่ค่ะพี่
ลูกโตโน่
ค่ะ
<coughs> จักเดือนเหรอตัวนี้
ได้ประมาณ 8 เดือนค่ะ
ประมาณ 8 เดือนนะครับพี่น้องครับ สูงเท่าใดใจ
น่าจะประมาณ 125 บวก
ประมาณ 125 บวกเด้อพี่น้องตัวนี้ จอยเปิดเท่าใดนี่
เปิดเลย 15,000 ค่ะ
ตัวนี้ 15,000 เด้อครับพี่น้องครับ เอา 15,000 นี่เลือกเอานะครับเนาะ 15,000 เลือกเอา ผู้ใดมักงัวเทาตัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่เล็บไม่มีปัญหา เอาเบิ่งแผ่นหลังไป นี่ งัวเทาตัวละ 15,000 นะครับเนาะ ถ้ายกคู่งัวเทาไปนี่ก็ลดพิเศษนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้เป็นคู่นะครับเนาะ นี่เอาเบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งข้างขวาครับผม อ่ะ นี่นะครับเนาะ นี่ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งท่ายืนดีๆ พี่น้อง เออ มันยืนดีแล้วบัดนี้ นี่ ทรงดีเด้ครับตัวนี้ก็ได้ อ่ะ มักตัวใดเลือกเอาครับผม งัวสาวมีให้หลายอยู่ ต่อไปก็สิมีงัวผู้อีกสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ งัวผู้อีกสามตัวนะครับเนาะ เลือกเอาเลย เอาตัวใดกันใจ
เอาผู้รอเลยค่ะ
ตัวแดงนี่เนาะ เอาตัวแดงผู้รอตัวใหญ่นี่แหละ ตัวนี้สูง 135 บวกๆ ไปหา 140 แหละพี่น้อง ในช่วงนี้แหละ
มื้อนี้เอาเปิดพิเศษให้เลย
อันนี้เอาแบบพิเศษให้เลยพี่น้องครับ ค่ะ บัดนี้ ตัวนี้
ตำสองให้
งัวลูกพอได้เข้าใจ
ตัวนี้นี่เป็นลูกของไอ้ VL โลโจค่ะพี่
VL โลโจนะครับ ค่ะ งัวจักเดือนแล้วก็
ได้ประมาณ 11 เดือนค่ะ
11 เดือน
ค่ะ
นะครับ สูงใหญ่เลยเด้อพี่น้องตัวนี้ เอาจอยจัดพิเศษมาเท่าไหร่ตัวนี้
เอา 19,500 ค่ะ
19,500 นี่คืองัวตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ สูง 135 ได้แล้วแหละ
ปกติก็เปิด 25,000
เนาะ ราคางัวมัน 20,000 กว่านั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เอาแบบพิเศษเลย
พิเศษเลยค่ะ 19,500 ส่งฟรีให้
ผู้ใดหาพ่อพันธุ์หมื่นกว่าบาทได้ตัวใหญ่กะตัวนี้เลยเด้อครับพี่น้องครับ มักสีแดงเข้มสีเดียว แข้งขาใหญ่ๆ ขาเหยียดๆ ส่งฟรีให้พร้อม เอา พอเอาเลยเหรอพี่น้องครับ มันตัวใหญ่เด้อครับเด้อ อ่ะ ตอนนี้บ่มีหรอกครับสีนี่เบื้องข้างเดียวแล้วเลยไข่สองนะครับเนาะ นี่เบื้องแผ่นหลัง นี่ นะครับ ด้านซ้าย บ่มีปาดบ่มีด่างนะครับ เลือกเอา ไข่ นะครับ เล็บบ่มีปัญหาหรอกครับผม นี่เด้อ นี่ไหม 19,500 นะพี่น้อง แต่สิพาเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง <coughs> ตัวต่อไปตัวนี้กับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับใส่ไก่เช่นกันกับตัวเมื่อกี้นะครับเนาะ
ตัวนี้ก็เปิดพิเศษให้เลยค่ะ
นี่ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันนะครับพี่น้องเป็นสีดำแดงนะครับเนาะนี่แข้งขาใหญ่ๆ ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของวิโก้ค่ะ
ลูกวิโก้น้องจักเดือนละ
ประมาณ เข้าปีค่ะประมาณปี
ประมาณเข้าปีลูกยับไปแล้ว ประมาณจะปีหนึ่งนะครับเนาะเอาหางใหญ่นะครับ เอายืนไว้ใช้แสงลูก เดี๋ยวได้พี่น้องเบื้องขางกันนะครับ ปึ๊บโอเค อ่ะ เอาเบื้องขางนี้ก็ได้พี่น้องอาจจะมือๆจักหน่อยได้มุมนี้เนาะ นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ใจเปิดเท่าไหร่
เอา19,500กันค่ะ
19,500คือกันนะครับเนาะ 19,500ลูกไป เดี๋ยวอวยเบื้องขางกันพี่น้องเดี๋ยวเด้อ 19,500 เดี๋ยวเด้อไว้ใส่ขางใส่เด็ดกัน อ่ะโอเคนะครับ นี่ 19,500อ่ะมึงมุมเหนียวได้พี่น้องตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับเด้อ 19,500ได้ตัวใหญ่ๆเลยผู้ใดหาพอพันธุ์ อนาคตพอพันธุ์อยู่นะครับเนาะ นี่ให้เบิ้งแผ่นหลังเบิ้งไกลๆเอา นะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆนะครับ โอเคครับบัดนี้เอา เดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวต่อไปครับผม อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้
จ้ะ
เดี๋ยวตัวน้อยนี่ผมไล่มากันพี่น้อง เดี๋ยวนะ อึ๊บเดี๋ยวเด้อโอเค อ่ะเดี๋ยวมันอยู่มุมมาแทงเอาโอ้ย โอเคอ่ะไว้บัดนี้ นี่ จะเบิ่งสีชัดๆตัวนี้น้องจักเดือนครับ
ได้ประมาณ5 เดือนกว่าค่ะ
5 เดือนสีบักดีเลยเด้อครับพี่น้องครับลูกพ่อได้ใจ
ไอ้ตัวนี้นี่เป็นลูกของโนเบิลค่ะ
ลูกโนเบิลอายุ5 เดือนกว่าได้พี่น้องครับสูงกันสีเท่าไหร่120เท่าไหร่
ประมาณนี้แหละค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับใจ
เอาหมองเอาเลยเนาะค่ะ
ครับ
เอา 13,500
อ่ะตัวนี้ 13,500เด้อพี่น้องเด้อ 13,500นะครับเนาะ
ไปเลี้ยงไว้ขุนไว้
นี่เอาหมูหมื่นกว่าบาทก็เบิดดอกพี่น้องครับเลือกเอาตัวนี้สีดีนะครับแล้วก็หนังหนาพร้อมนะครับนะ นี่สูงใส่กับประมาณ120นะครับ อ่ะ ตอนนี้บ่มีหยังดอกครับ เลือกเอา ดูชัดๆสีนี้เป็นสีเดียวอ่ะทั้งตัวเลยเด้อพี่น้องครับ นี่ไข่สองนะครับเนาะ ด้านซ้ายกะบ่ปานบ่ด่างนะครับผม นี่ พี่น้องมักแบบไหนมาเลือกเอาเด้อครับเด้อ งัวสวยๆ จากพลอยใสฟาร์มครับผม นี่เอาเบื้องหน้าตรงทางนี้ลูก นั่งนี่เร็ว นี่ เออกะจอยน่าจะมีให้แค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม นี่เอาพี่น้องครับ กะมาเลือกเอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กะน่าจะขอจบขอพอไปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ